ล้วงเรื่องเล่าครับท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมที่ชมรายการเราคงจะทราบนะฮะว่าเราเคยนำเสนอเรื่องราวของอาชีพแปลกๆไปหลายอาชีพแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เธอเป็นอีกคนหนึ่งที่มีอาชีพแปลก คือเธอรับจ้างจัดระเบียบบ้าน แต่พิเศษตรงที่ว่าเธอรื้อและจัดให้ใหม่ทั้งบ้าน สำหรับบ้านที่รกท่านผู้นี้จัดแบบเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือฮะจัดแล้วน่าอยู่มากดูนะครับและนี่คือท่านที่ทำหน้าที่จัดระเบียบบ้าน ที่ทำให้เธอได้เจอกับเหตุการณ์แปลกๆทำให้เจอเรื่องราวแปลกๆเจอกับนิสัยแปลกๆจะเป็นเรื่องอะไรบ้างไปฟังจากเธอเลยครับคุณอิมยาดาเรือนผู้ครับปรบมือครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวยอีกต่างหาก
ขอบคุณ
นะฮะทำมาไหนหลายปีแล้วเหรอครับ
คือหนูเนี่ยเป็นคนที่รักในการทำงานบ้านตั้งแต่เด็กๆทั้งชีวิตไม่เคยหยุดทำแล้วก็ทำงานบ้านจนถึงปัจจุบันค่ะ
อ๋อ ทำงานบ้านนะทีนี้ไม่ได้หมายถึงซักผ้าไม่ได้หมายถึงขัดบ้านอะไรแต่เพียงอย่างเดียว
ไม่ใช่
จัดบ้านด้วย
ใช่ค่ะเป็นคนที่ชอบจัดบ้านตลอดเวลาหนูย้ายไปอยู่ไหนหนูมี concept กับชีวิตว่าหนูชอบอยู่บ้านสวยๆเปิดบริษัทนี้ได้1 ปีแล้วก็ลูกค้าเนี่ยคิวยาวถึงปี67
จัดไปแล้วกี่บ้าน
โอ้เป็นร้อยกว่าหลังค่ะ
100 กว่าหลังแล้วนะฮะเห็นบอกว่าเจอเรื่องแปลกพอสมควรหลากหลายเรื่อง
อ๋อมีเรื่องราวสนุกๆเยอะมากเลยค่ะคือเวลาเราจัดบ้านนะเป็นอาชีพของหนูเนี่ยคือเราจะต้องเดินทาง ไปสถานที่ต่างๆที่เราไม่รู้จัก ไม่รู้ว่าเป็นใครไม่เคยเจอกันมาก่อนไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วอยู่ดีๆเนี่ยเราต้องเข้าไปอยู่ที่บ้านของเขาอะค่ะเราต้องไปรื้อไปจับสิ่งของของเขาอะค่ะ มันเป็นความตื่นเต้น
เขาตื่นเต้นเหรอ
ทุกใช่ใช่ค่ะ
เก็บบ้านที่มีปลวกกิน แล้วไปเจอทอง
ใช่ค่ะ คือปลวกเนี่ยกินทั้งพื้นกินเฟอร์นิเจอร์กินเตียงกินหมดเลยค่ะ แล้วก็ไปเจอทองคำนะคะ
อืม
เป็นหลวงพ่อทำใจหลวงพ่อทันใจค่ะก็เป็นองค์เล็กมันหลุดออกมาในเก๊ะคือเก๊ะเนี่ยมันก็เปิดไม่ได้เราก็พยายามแบบดึงดึงออกพอดึงเราก็มารื้อค่ะรื้อค้นทุกอย่างก็หลวงพ่อท่านก็ร่วงลงมาให้เราเห็น
อืม
เราก็อ่ะ
ไม่เดี๋ยวสิถ้ามันเก็บอยู่ในเก๊ะแล้วคุณอิมก็มันก็ดูเรียบร้อยแล้วนี่
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ทำไมครับ
อาชีพหนูต้องรื้อออก100%
โอ
ใช่ต้องคุ้ยต้องค้นอยู่ในถุงก็ต้องเปิดถุงอยู่ในกระเป๋าก็ต้องเปิดกระเป๋าอยู่ในเสื้อ
้
กล่องเสื้ออะไรต้องเปิดหมดค่ะ หนูมีความคิดว่าก่อนที่หนูจะจัดอะไรค่ะจะทำอะไรจะทำความสะอาดได้หนูต้องเห็นก่อนว่าโลกเขามีอะไรบ้าง
อืม
เพื่อหนูจะได้วางแผนว่าเอาไม่เอาจะได้เห็นจำนวนจะได้เห็นว่าชีวิตเนี้ยมันมีอะไรบ้างแล้วให้ลูกค้าเห็น
อืม
ค่ะก่อนที่เราจะคัดทีละชิ้นทีละชิ้น
ที่ควรจะเก็บ
แล้วที่ควรจะทิ้ง
และที่ควรจะทิ้งเจอเงินด้วย
ค่ะ เจอเงิน
มากที่สุดที่เคยเจอ
100,000 บาทค่ะ
หนึ่ง
เป็นเงินเก่าของคุณปู่ที่เสียชีวิตไปแล้ว20 ปีที่แล้วมันอยู่ในเสื้อที่กำลังจะเอาไปบริจาค ใช่ค่ะจริงค่ะมันอยู่ในเสื้อแจ็คเก็ตของคุณปู่นะคะที่เก่ามากปลวกกินแล้วนะคะคือเก่าคือเราคัดเพื่อจะบริจาคแต่ก่อนที่เราจะเอาไปบริจาคค่ะก็ตบตบตบดูแล้วเฮ้ยมันนูนๆ
จริงเหรอ เออ
มันนูนๆนะที่กระเป๋าเสื้อแล้วก็เลยล้วงไปโอ้เอาขึ้นมาก็คือเงินเป็นปึกเลยค่ะ
เออ 100,000อะเกือบไปบริจาคแล้วอะ
100,000 เกือบไปบริจาคแล้วนอกจากเงินแล้วยังเจอ พระด้วยนะคะ เจอเพชรเจอแหวนแต่งงานแหวนมั่นค่ะเจอตลอดค่ะเจอตลอด
อืม อืมเจอตลอด
คือลูกค้าหนูเนี่ยค่ะจะมีอยู่2ประเภทประเภทแรกคือเขาจะแจ้งเลยว่าช่วยหา อันนี้อันนี้อันนี้ให้หน่อยเขาจ้างหนูมาเพื่อหาโดยเฉพาะ
ฮะไอ้นี่
หานี่
ไม่ได้ให้มาจัดบ้าน
จัดด้วยแต่ว่าโจทย์คือคุณต้องเจอด้วยมันรูปพรรณเป็นแบบนี้นะลักษณะเป็นแบบนี้นะถ้ามีรูปก็ให้เราดูรูป
อืมอืมเคสนี้คือเคสอะไรครับดูรูปนี้ครับ
ค่ะ เคสนี้นะคะเป็นเคสที่ยากที่สุดนะ
อืม
เคสนี้เนี่ยไม่ทิ้งเลย 99% ทิ้งแค่ 1% บ้านหลังนี้คือโจทย์ก็คือลูกค้าแจ้งเลยว่าพี่จะไม่ทิ้ง
ที่จะไม่ทิ้ง
ที่จะไม่ทิ้งแต่เขาต้องการให้หนู
เอาแล้ว
organize ทำให้มันโล่งขึ้นทำอย่างไรก็ได้ใช้ฝีมือในการ จัดใหม่ทั้งหมดค่ะ
จัดระเบียบ
ยกชั้น
จัดระเบียบใหม่ห้ามทิ้ง
ห้ามทิ้งคือเราเนี่ยมีความสามารถ ทิ้งก็ได้ ไม่ทิ้งเราก็ทำได้เพียงแต่ลูกค้าแจ้งมา
อ๋อ เอาแหละ
ค่ะเพียงแต่ว่าถ้าคุณไม่ทิ้งจะแพงขึ้น
เออ
เพราะว่าต้องวิเคราะห์ต้องแบบ
เอา
คำนวณตลอดเวลาคือหนูเนี่ยทีมงานทุกคนเนี่ยจะต้องคำนวณตลอดเวลาเวลาทำงานนะคะว่าปริมาณเท่านี้สิ่งของเท่านี้ต้องมองซ้ายโยกดูต้องเปลี่ยนต้องอะไรตลอดนะคะคือโจทย์มันมาแบบนี้เราต้องทำยังไงให้มันลง
และคำพูดที่บอกว่า เวลาเพื่อนมาที่บ้านบอกเฮ้ยโทษนะเข้ามาในบ้านแล้ว บ้านรกหน่อยนะระวังงูนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดเล่นเนาะ
<chuckles> ใช่
มีจริงนะฮะท่านผู้ชมมีจริงใช่ไหมครับ
มีจริงค่ะ
เกิดอะไรขึ้นฮะ
คือทีมงานก็ได้รับมอบหมายให้ไปจัดบ้านนะคะเป็นบ้านหรู
บ้านหรูด้วย
เป็นบ้านหรูด้วยเราก็ทำงานไปปกติก็กำลังรื้อกำลังเล็งรื้อดูอยู่ค่ะ
เอ้ย
ก็ไปยกลิ้นชัก เขาเรียกลิ้นชักเล็กๆใส่ของออก ปรากฏว่าเราเจองูอยู่มันขดอยู่มันก็ฟุบออกมาอย่างเงี้ย ก็แตกกระเจิงเลยค่ะทุกคนก็วิ่งหนีกันทั้งบ้านเลยค่ะ
เห็นบอกมีเคสที่คุณอิมต้องปลอมตัวด้วยเหรอ
อ๋อใช่ค่ะเคสนี้สนุกมากค่ะสนุกสนุกคือคุณพ่อของลูกค้าค่ะแกเป็นโรคสะสมของส่วนมากจะอยู่ในวัยผู้สูงอายุ
สนุก
ยุค Baby Boomer อะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอ้โดนเลยเต็มๆเลยดีแล้วครับ
อา <laughs> ก็ลูกเนี่ยก็พยายามฟาดฟันกับคุณพ่อเนี่ยมาหลายสิบปีแล้วก็ไม่เป็นผลนะคะ ก็เลยติดต่อบอกว่าคุณอิมรบกวนที ช่วยมาปลอมตัวเป็น คนรับซื้อของเก่าให้หน่อย แล้วขอประเมินราคาของเก่าที่คุณพ่อจะขายเนี่ยให้สูงๆหน่อย
ไอ้เรื่องดู
อา
เกจะได้ยอมขายไหม
แกจะได้ยอมขายใช่ค่ะก็โอ้วันนั้นก็ตื่นเต้นนะคะตื่นเช้ามาก็
เออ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 
หาชุดก่อนเลยหา prop แล้วก็ปลอมตัวเนียนมาก
แน่
สวยมากค่ะ
<laughs> สวยมาก
<laughs> สวยมาก
เอาดูภาพนะครับ คนที่ใส่เสื้อฟ้าคือคุณอิมนะครับ ส่วนที่เราเอาสติ๊กเกอร์แปะติดเอาไว้นั่นก็คือ
ลูกค้า
คุณพ่อตู้เย็นที่เห็นอยู่คือตู้ที่พังแล้ว
พังแล้วค่ะ
นะ
อันนี้ก็เจรจาขอซื้อไม้ม็อบแกด้วย
ไม้ม็อบก็ไม่ทิ้งหรอก
<laughs> แกไม่ยอมทิ้งแล้วแกก็ไม่ยอมขายด้วยค่ะ
เฮ้ย
คือหนูให้แกเนี่ยอันละ300เลยนะคะ
<laughs> จริงเหรอ
<laughs> แกไม่ยอมขาย
ออกมาเริ่ม
ปั๊มน้ำค่ะ <laughs> เสนอซื้อ 2,500 ค่ะ
ปั๊มน้ำ ว้าวใช่ 2,500พังแล้ว
พังแล้วค่ะ
ขายไหม
แกขาย
อันนี้ขาย <laughs> ขาย
อันนี้แกขาย <laughs> แกขายหมดเลยค่ะ
ในที่สุด
ใช่
คือขายหมด
ตู้เย็นหนูให้ 3,000 ค่ะ
โอ้โห
<laughs>
เดี๋ยวแล้วในที่สุดไม้ม็อบก็ขายไหม
ไม่หมดแกยังไม่ขายอะ
ยกเว้นไม้ม็อบครับไม่ขาย
<laughs>
<laughs> ทำไมอ่ะ
ค่ะ แกไม่ยอมขายจริงๆ
อะไรแกโอ้ยตายแล้วมีการรับจ้างแกะกล่องพัสดุพวกออนไลน์ทั้งหลายฟังตรงนี้นะ
<chuckles> อืม
พวกชอบซื้อของออนไลน์พวกชอบซื้อของออนไลน์ทุกวันเพิ่งจะได้รู้วันนี้ว่ามีคนสั่งแล้ว
ไม่แกะ
ไม่แกะกล่อง
ใช่ค่ะ
ของมาถึงแล้วไม่อยากได้แล้วสั่งทำไม
<chuckles> มันเป็นโรคชนิดหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าโรคบ้าซื้อ
บ้าซื้อ
ค่ะภาษาอังกฤษคือ Shopaholic คือมันมาจากความเครียดค่ะ ก็เกิดการซื้อระบายความเครียดพอซื้อแล้ว happy แล้ว กระบวนการมันจบแล้วค่ะ
จบแล้ว <laughs> สิ้นสุดความ unhappy
ทีนี้พอมัน happy ไปแล้วมีความสุขไปแล้วมันจบไปแล้ว ไปรษณีย์ก็มาส่ง
เอาละ
หลังจากนี้มันก็จะมาเรื่อยๆค่ะ
โอ้
มันก็จะเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ขึ้น แล้วหน้าที่ของคุณอิมก็เลยต้องไป
ไปแกะเวลาเราแกะนะเราก็ต้องแยกประเภทด้วยพอแกะแล้วแยกประเภทแล้วก็ต้องจัดด้วยจัดระเบียบด้วยค่ะนี่คือกระบวนการ
ขยะที่ทุกบ้านจะต้องมีคืออะไร หนึ่ง
ถุง ถุงกระดาษ
ถุงกระดาษผมครับ
<laughs>
ถุงกระดาษถุงกระดาษ
ห้าง
ถุงห้างถุงกระดาษใหญ่ๆถุงกระดาษดีๆแข็งๆ
ถุง กระดาษ แข็งๆค่ะ
พิมพ์อย่างดีโดยมากจะเก็บไว้โดยคิดว่าเผื่อต้องใช้
เผื่อต้องได้ใช้แต่ปัญหา มันอยู่ที่ว่าเราเก็บแล้วเราไม่ได้ใช้
มันไม่ได้ใช้หรอก
แล้วก็ใช้ไม่ทัน
อย่างแรกทุกบ้านมีแน่นอนถุงกระดาษโอเคอย่างที่สอง
ก็ถุงพลาสติกทั่วไป
พลาสติก
ถุงพลาสติกเยอะมากค่ะเยอะเยอะมาก
สีพลาสติก เยอะมากนี่แหละครับแล้วก็พับเป็น สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วแต่ถนัด
อะไรอย่างเงี้ยเพื่อหยิบใช้ได้ง่ายครับถุงพลาสติกแทบจะทุกบ้านมีแน่นอน
มี แน่นอนค่ะ
มีแน่นอนโอเคฮะต่อไปครับ
แล้วก็เป็นกล่องอาหารดิลิเวอรี่ เยอะมากค่ะ
<laughs> เยอะมาก
อันนี้คือ
กองกลมกองเหลี่ยม
มันเซอร์ไพรส์ที่ว่า เริ่มสะสมกันตั้งแต่วัยหนุ่มวัยสาวเลยค่ะ
<laughs> ออกตัวเร็ว
จริงค่ะพนักงานออฟฟิศเนี่ยมีกันทุกคนนะคะแก้วกาแฟนะคะที่มันแข็งๆเขาก็ล้างนะแล้วก็เก็บ
<laughs> เออ เออ ต่อไปครับ
ต่อไปก็หลอดนี่แหละค่ะ
หลอดดูด
คุณอาใช่ค่ะหลอดดูดกาแฟแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคนไทยเราชอบเอาหลอดไปไว้ในตู้เย็น
หลอดดูดกาแฟ <laughs> เออเออเออ
ลูกค้าบางคนบอกว่ามันหยิบง่ายดีก็คืออันนี้นะกินน้ำนะอันนี้หลอดแต่ความจริงแล้วคือเปิดแล้วก็ <laughs> ใช่
<laughs> เปิดขวดแล้วกัน
ไม่เคยใช้หลอดเลย
ไม่เคยต้องใช้หลอดเออ
ตะกร้าขนมจีนค่ะ
ตะกร้าขนมจีนโอ้อันนี้คลาสสิกมาก
<chuckles> มีทุกบ้านค่ะ
อ่ะฮะ
บางบ้านคือเก็บแบบ
เป็นร้อยเป็นพัน
ไม่ลืมหูลืมตาเลย
<laughs> เก็บแบบไม่รู้มือ่
ใชๆๆแล้วใช้ไม่ทันจริงๆนะคะ
เออ
แล้วมันก็จะแบบเต็มครัวไปเลยค่ะคือมันเต็มมันกินพื้นที่
เออไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมโอเคต่อไปครับ
ใช่ <chuckles> เนี่ยแหละค่ะ
อะไรครับ
ที่ต้องมีทุกบ้านมะนาวที่มันแห้งแล้วนะ
มะนาวครึ่งซีก
มะนาวครึ่งซีกใช่
ที่หั่นออกไปใช้หนึ่งซีกครึ่งหนึ่งเรียบร้อยแล้วและอีกอันก็แห้งอยู่ในตู้เย็น
ก็แห้งอยู่ดีหนูว่ามีทั้งประเทศอะ <chuckles> มีทั้งประเทศ
โอเค มีทั้งประเทศมีทั้งประเทศมีทั้งประเทศอ่ะต่อไป
ยาดม
ฮะ
<chuckles> ยาดมค่ะ
ยาดม
ใช่
ต้องมีทุกบ้าน
บ้านหลังนี้หนูไปคว้านยาดมได้มาทั้งบ้านมากกว่า300หลอด
นี่คือบางส่วนเท่านั้นเองนะฮะ ในชีวิตของคุณอิมยาดาเรือนผู้มีอาชีพแปลกในการจัดบ้านแล้วก็สนุกกับชีวิตด้วย
สนุกสนุกกับอาชีพ
สนุก กับอาชีพอันนี้นะฮะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ